สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่น Anime Adventure แต่กว่าจะหาเพชรได้มันโคตรที่จะนาน ผมแนะนำร้าน Nemo Shop มีทั้งไก่เพชรหลายราคา บริการฟาร์มเพชร จำหน่ายตัวละครหายาก หรือ gift game pass แบบ Anime Adventure นอกจากนี้ยังมีอีกหลาย map ด้วย เช่น gift ผลถาวร ไก่ตัน gift game pass หรือบริการฟาร์ม map Blox Fruits และยังมีบริการต่างๆของ map Fisch map Pet Simulator อีกเยอะแยะมากมาย หากใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บของ Nemo Shop หรือสอบถามได้ที่เพจ Nemo Shop เลยนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox Map Anime Adventure นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้วิธีการหาของเอ่อเจ้าตัว Relic ในเกม Anime Adventure นะครับ ใน Anime Adventure นะครับก็จะมี Relic อยู่ในเกมทั้งหมดประมาณ เจ็ด อันนะครับ มันจะมีที่เราสามารถหาได้อยู่ตอนนี้ประมาณ หก อัน แล้วก็มีอันหนึ่งที่หาไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าอยากจะหาก็ต้องไปหาใน ตลาดมืดนะครับ มาเริ่มใน relic ชิ้นแรกกันเลยนะครับ relic ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นดวงตา อิทาจินะครับ เป็นเนตรวงแหวนเนาะ นะครับ วิธีการหาก็ไม่ยากเลยครับของเจ้าตัว relic ตัวนี้ครับง่ายมาก เพราะว่ามันใช้แค่ relic shard นะครับ แล้วก็วิธีการหาไอ้ relic shard เนี่ยคือเราจะต้องไปหาในตัวของ raid นะครับเล่น raid อ่าและ raid ที่เราก็ต้องเล่นนะครับ ก็ต้องเป็นด่านเอ่อตัวด่านใหม่เลยเนาะ นะครับ เป็นตัวด่านใหม่ของเอ่อ raid ของดราก้อนบอลนะครับ จะเป็นด่านสุดท้ายของดราก้อนบอลเลยก็ได้ หาเพื่อนลงนะครับ จะเป็นการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าเล่นด่านสุดท้าย แต่ว่าด่านสุดท้ายเนี่ย มันจะจำกัดไว้ว่า หนึ่ง วันเนี่ยเล่นได้แค่ สาม ครั้งนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราแบบว่าอยากจะได้แบบว่าเดี๋ยวนั้นจริงๆ เราก็สามารถไป เอ่อเล่นในตัวของด่าน ด่านเอ่อรองสุดท้ายด่านที่สี่ของ raid ดราก้อนบอลนะครับ ก็โอกาสออกก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาไอตัว relic shard นะครับ ไม่ยากแค่หาตี้ลง ตัว raid ของดราก้อนบอลนะครับ วันละ สาม ครั้งก็ได้ถ้าเราไม่รีบใช้ตัวไอเทมเอ่อ relic นะครับ ถ้าเราไม่ได้รีบจะใช้เนาะ แล้วก็ความสามารถของดวงตาเนตรวงแหวนเนี่ย ก็คือความสามารถของมันเนี่ยจะทำให้ตัวละครที่มี damage เอ่อ damage เผาไหม้เนี่ย มันจะเพิ่ม เพิ่มจำนวนการเผาไหม้นะครับ อย่างเช่นเราเผาไหม้ประมาณ ห้า ฮิต มันก็จะเพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่งก็จะเป็น สิบ ฮิต ผมไม่งงเนาะ ก็สมมุติอ่าซาสึเกะผมเนี้ยมันเผาอยู่แล้วประมาณ ห้าถึงหก ฮิต มันก็จะคูณ สอง เข้าไปก็จะเป็น เอ่อสิบ ฮิต สิบสอง ฮิต อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อตัว relic เนตรวงแหวนนะครับ อันถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของดาบเมลิโอดัสนะครับ เป็นดาบของเมลิโอดัส วิธีการหา ตัวอันเนี้ยไอเขาเรียกว่าอะไรนะ Demonic Spellbook นะครับวิธีการหาตัว Demonic Spellbook เนี่ยก็คือเราจะต้องไปเล่นเอ่อ Infinity เพื่อหาเป็น Portal เอามาเล่น Portal เพื่อที่จะให้มัน drop เป็น ตัวไอสมุดตะกี้นี่แหละนะครับนั่นคือวิธีการหาเนาะ ง่ายๆไม่น่ายากน่าจะหากันได้แหละเพราะว่า มันเป็นของอีเวนต์เก่าอะตัวละครอีเวนต์ใหม่ก็สามารถผ่านได้หมดแล้วหลายๆคอนเทนต์ นะในส่วนของความสามารถของดาบเอ่อเมลิโอดัสเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราตีครบห้าครั้งเนี่ย ถ้าทุกๆครั้งที่เราตีครบห้าครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มเอ่อโอกาส critical ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสมมุติว่า เราตีเอ่อใช้ตัวละครเอ่อสาย physical ของเราเนี่ยตีครบห้าครั้งเนี่ยมันก็จะเอ่อเป็น buff ขึ้นมาว่าเราตีครั้งถัดไปเนี่ยเราจะติด cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวไอเทมตัวนี้ก็จะ buff เป็นของ สาย physical อย่างเดียวนะจะมีเพิ่มเป็น physical damage แล้วก็ โอกาสติด cri นะครับ ตัว relic ถัดไปก็จะเป็น ใบ clover ห้าแฉกนะครับตัวใบ clover ห้าแฉกตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ทำทีมสาย physical เนาะก็เลยไม่ได้ทำ นะครับตัวใบ clover ห้าแฉกเนี่ยก็จะเป็นของ สาย physical เลยวิธีการหาก็ เล่นตัว Legend Stage ของ ด่าน Black Clover นะครับเล่นตัว Legend Stage เอ่อไอเทมมันก็จะ drop ของแต่ละด่านนะครับ เนี่ยก็จะเป็นไอเทมพวกเนี้ยแต่ละด่านแต่ละด่านก็จะ drop ไอเทมพวกนี้ออกมานะครับหาให้ครบแล้วก็มา craft เอาไปใช้สำหรับตัวละครสาย physical ความสามารถของตัว relic ใบ clover ห้าแฉกนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องการ buff สาย physical ล้วนๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราเอาไอตัวใบ clover ห้าแฉกเนี่ยไปใช้กับตัวละครสาย magic เนี่ยมันก็จะไม่มีผลอะไรเลยนะครับไม่ได้ช่วย boost ไม่ได้ช่วย buff อะไรทั้งสิ้น relic อันถัดไปนะครับก็จะเป็นเอ่อใบ clover สี่แฉกใบ clover เอ่ออะไรเนี่ย Clover of the Wind นะครับ ก็เหมือนกันเลยมาจากเรื่องเดียวกันก็คือเล่น Legend Stage ของเอ่อด่าน Black Clover นะครับแล้วก็ เอามา craft ของอะไรพวกนี้ ตัวความสามารถของเอ่อตัว Relic ไอใบ clover สี่แฉกตัวนี้เนาะก็คือจะเป็นคล้ายๆกับตัวห้าแฉกแต่ว่าเปลี่ยนจากสาย physical เป็นสาย magic นะครับก็จะมีบวกเป็นเอ่อ damage magic อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะสามารถทำ damage กับตัวตัวแอร์เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรา craft มาแล้วสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วก็จะมี buff เพิ่มเติมก็คือจะเป็น buff ของสาย ธาตุลมของธาตุลมไม่ใช่สายนะครับเป็น buff ของธาตุลมแต่ว่าเราต้อง craft มาแล้วให้มันสุ่มออกมาเป็นธาตุลมนะ หรือจะให้มันเป็นแบบบวก magic อย่างนี้ก็ได้ครอบคลุมดีเหมือนกันมาในส่วนของ relic ถัดไปนะครับก็จะเป็น ตัว Mermaid Crown นะครับ ก็จะวิธีการหาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยเหมือนกันก็คือไปเล่น Legend Stage Black Clover นะครับส่วนตัวความสามารถของไอตัว Mermaid Crown เนี่ยก็จะไม่ได้ต่างอะไรจากไอของตะกี้นี้เลยก็คือบวก Magic Damage แล้วก็ buff ของธาตุน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีความสามารถอีกอันหนึ่งก็คือ เอาไว้ ลด resistance ของตัวมอนที่มันมีเอ่อตัวแบบ กันกัน damage ธาตุอะไรพวกเนี้ยที่มันแบบว่า ขึ้นเป็นรูปโล่อะอ่าขึ้นเป็นรูปโล่ตัวนั้นอะมันก็จะลด resistance ลงไปนะครับมาในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Relic ตัวสุดท้ายแล้วก็คือ Miracle Time Piece นะครับก็จะเป็น Relic สำหรับสายเวทนะครับส่วนวิธีการหาก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกันมาจาก cover เหมือนกันหมดเลย ความสามารถของ Relic ตัวนี้นะครับก็จะมีความพิเศษหน่อยนะครับก็คือ ทุกๆ สามสิบเจ็ด วิเนี่ยในการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์นาฬิกานะครับพอเวลาที่มันขึ้นเอฟเฟกต์นาฬิกาแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตัวเปอร์เซ็นต์กับตัวระยะเวลาตรงนี้ก็คือมันจะสุ่มนะเวลาเรา craft มาเนี่ยมันจะสุ่มว่าเราจะได้กี่วิจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะอยู่ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ ตัว Relic ตัวนี้จะมีความสามารถคล้ายๆกับแบบว่า เอ่อไอตัวของดาบดัตนะครับมันจะคล้ายๆกับตัวของดาบดัตแต่ของดาบดัตเนี่ยจะเป็นโอกาสคีแต่อันนี้จะเป็นการันตีเลยว่าเนี่ยอันนี้คือจะเพิ่ม damage ของตัวสายเวทของเราเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัว buff รองของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยเพิ่มธาตุเอ้ยเพิ่ม damage magic เนาะแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุ ไอตัวตรงนี้ก็สุ่มเหมือนกันนะครับจะมีโอกาสออกได้ทุกธาตุเลยนะอันนี้ ถ้าเรา craft มาเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเราหาได้ทุกธาตุก็หาไปเถอะครับ เพราะว่า เราไม่เราไม่รู้เนาะอนาคตว่ามันจะมีตัวละคร meta ธาตุอะไรมาอีกอย่างของผมเงี้ยตัว สาย magic ตัวใหม่ที่เป็นเอ่อไอตัว Dark Mage ที่เป็น unique เนี่ยมันก็เป็นธาตุสายฟ้าใช้ไอตัวเพิ่มธาตุแสงอันนี้ก็ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ ผมก็ว่าจะไปหาใหม่อยู่เหมือนกันแล้วก็เป็น relic ตัวอันนี้เป็นตัวสุดท้ายของจริงแล้วนะครับเพราะว่า relic ตัวนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับมันเป็น relic ที่มาในช่วงของอัปเดตเอ่อ Chainsaw Man นะครับมันจะเป็นมันชื่อว่าอะไรนะดาบตะปูใช่ไหมน่าจะใช่แหละส่วนของความสามารถก็จะเป็นของสาย physical เลยนะครับ ความสามารถก็คือจะเพิ่มเขาเรียกอะไรนะ cri damage นะครับเพิ่ม cri damage ให้ตัวละครที่สวมใส่นะครับไป ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้มานะครับ แล้วก็จะมี buff รองก็พวกแบบว่าเพิ่มโอกาส cri แล้วก็เพิ่ม damage สาย physical อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัว relic ตัวนี้เนาะ เอ่อในส่วนของตัว relic นะครับก็คือมันจะมีอยู่สองแบบนะครับที่จะเป็น relic ที่เป็นระดับ unique กับ relic ที่เป็นระดับ mythic ธรรมดานะครับ คือความต่างระหว่างไอตัว relic unique กับ relic ธรรมดาเนี่ยก็คือ relic unique ก็ตามชื่อเนาะก็คือจะเป็น relic ที่สามารถใช้ได้กับตัวละครตัวเดียวนะครับ แบบว่าสมมุติเราเอาตัว ไอ ดวงตาเนี่ยไอเนตรวงแหวนเนี่ยไปใช้กับตัวของซาสึเกะ เราก็จะไม่สามารถเอาดวงตาที่เรา craft มาอีกอันหนึ่งเนี่ยไปใช้กับตัวอื่นได้นะครับแบบว่าให้มันอยู่ในทีมนะถ้าเกิดว่ามันอยู่นอกทีมก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างอันนั้นยังใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไอตัวตัวละครที่มี relic เนี้ยสองตัวไปอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว relic ธรรมดา mythic ธรรมดาอย่างเงี้ยที่ไม่มีคำว่า unique เนี่ยเราสามารถจะใส่กี่ตัวละครก็ได้ในทีมของเรานะครับ แบบว่าผมจะเอาไอ้ตัวเนี่ยใบ cover เนี่ยใส่ให้เอ่อฟรีเลนใส่ให้ ชื่ออะไรนะไอตัว Dark Mage เนี่ยผมสามารถใส่ให้มันได้ทั้งสองตัวเลย แล้วก็เอาไปเล่นด้วยกันได้ด้วย ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการหา relic แล้วก็ความสามารถของ relic แต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าผมแนะนำว่าหาไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถึงแบบว่าเราจะไม่ได้สนใจเรื่องความ damage เล็กน้อยอะไรของมันเนี่ย แต่ว่าผมว่าหาไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเบื่อที่จะลงคอนเทนต์เดิมๆซ้ำๆแล้วเราลองไปหาไอ้ relic ในการ เเล่นในคอนเทนต์ในอนาคตดีกว่านะครับ ถ้าเราเบื่อคอนเทนต์ปัจจุบันแล้วนะ หรือไม่ก็เราหาทุกอย่างในคอนเทนต์ปัจจุบันครบหมดแล้ว ไปนั่งหา relic ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน ถึงตอนนี้เราไม่ได้ใช้แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้ใช้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ